เอาล่ะทุกคน เราก็จะไปสุ่มผลกันอีกเช่นเคยกับการตามล่าหาผลเยติ แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะกินแล้วไปทำอะไร อาจจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับคนที่เป็นเวลน้อย กูก็ไม่สน พวกกูมาหา แค่นี้ เกลือ เกลือชาติ แล้วเรามาสุ่มแบบปกติดีกว่า เอาล่ะ Let's go เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรีบร้อน เราแค่ใจเย็น โอ้โห ไปอีกนิดนึง แม่งสัตว์ คุย เอาละ เราไปสุ่มต่อกันดีกว่า ก่อนที่เราจะไปสุ่มก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย โอเค เราไปสุ่มกันเลย ขอคนละหนึ่งซับด้วยนะ Let's go แล้วกูก็ได้ล็อกเก็ต กูไปทำอะไรที่นี่ โคตรเกลือ เอาล่ะ เรามาสุ่มแบบปกติดีกว่า เอาล่ะ ไปยังไง ผมรู้สึกว่าก็ผ่านผลคิสนี้มานะ แต่ไม่ได้ เราก็จะมาสุ่มแบบผลวาเลนไทน์หรือว่า Valentine's Day ก็มาดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไร Let's go โอ้โห ได้เป็นบาร์กี้ บรา
A few moments later.
เอาล่ะทุกคน เราก็จะมาสุ่มผลหาผลเยติเหมือนเดิม หวังว่ามันคงจะไม่เกลืออีก ใช่ไหม Let's go ก็หยุดนิดนึง โอ้โห มึงจะเกลือไปไหนไอ้สัส แม่งยังเกลือ โคตรเกลือเลย โอ้โห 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 โอ้โห
A few moments later.
เอาล่ะทุกคน ก็ <laughs> หลังจากที่ผมลองสตรีมดู ก็อาจจะต้องแก้ปัญหาหลายๆอย่าง คือพอดีมือถือผมก็อาจจะไม่รีเวอร์อะไรขนาดนั้น ก็ยังไม่มีตังค์ ก็ประมาณนั้น ผมก็จะลองปรับแต่งอะไรบางอย่าง ทำให้มือถือผมสามารถไลฟ์สตรีมได้นานๆ สักประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้ก็พอให้ทุกคนได้ดูกับการไลฟ์สตรีม MLBB กัน เพราะยังไงผมก็จะต้องเน้นไปที่การไลฟ์สตรีมนานๆ แล้วก็บางทีผมก็อาจจะไปหาบัญชีเพื่อสร้างโดเนท แล้วอันที่จริงผมไลฟ์สด <laughs> คือกูรั่วมาก คือว่าจริงๆกูรั่วมากเลย โอ้ย ช่างมันไอสัตว์ ไม่ต้องสนใจ <laughs> รั่วมาก รั่วจัดเลย บรา ช่างมัน เราอารมณ์ดี ไม่ได้มีอะไรก็แค่มาสุ่มผลแค่นั้น แล้วก็ มาบอกความรั่วของตัวเอง ก็ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเราจะค่อย live stream ทีหลัง รอบหน้าเราจะเอาดีๆ โอเค เดี๋ยวเราไปรอสุ่มผลต่อ เอาล่ะ เรามาสุ่มแบบร้านสุ่มผลปกติดีกว่า Let's go หรือว่าตู้กาชาแบบปกติ โอ้โห เราได้อะไร ได้เป็นผลไฟ บรา เกลือจ้า เอาล่ะ เรามาสุ่มแบบวาเลนไทน์ดีกว่า เอาละ ตู้กาชาที่อาจจะทำให้คุณเกลือไปตลอดชีวิตในการสุ่มอีเวนต์ช่วง 9 วันที่ผ่านมา เพราะกูรู้สึกว่าไม่ได้ผลดีอะไรสักอย่างกับการที่ทำคลิปนี้ให้คนดู เพราะฉะนั้นหวังว่าทุกคนจะมีน้ำใจ ก็มาสุ่มกันดีกว่า เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ก็จะช้านิดนึง แต่ก็ทนได้ ผมไม่ได้รีบร้อนอะไร 255 หรือว่า 250 หัวใจ โอ้โห แล้วได้เป็นด็อกเก็ต อยากเสียใจสัส บรา แล้วมาสุ่มกันอีกเช่นเคย ตาต่อไป Let's go สุ่มไปเลย โอ้ย ทำไมมันไม่ลงคิซึเนะสักรอบวะ จะเอาคิซึเนะไปแลก อ้อ แล้วก็ลืมบอกไป ถ้าใครมีกล่องผลหรือว่าบล็อกผลก็สามารถทักมาบอกผม แล้วก็ทางอะไร ทาง TikTok ก็ได้ หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ ไม่มีปัญหา คอมเมนต์ไปก็แล้วกัน ถ้าถามว่าผมจะเอาไปทำอะไร ผมจะเอาผลสีสกินเอาไปแลกกับกล่องของพวก FC ทั้งหลาย แต่ตอนนี้เรามาสุ่มผลดีกว่า แล้วก็ได้บราโคตรเกลือ ก็ประมาณนั้น ถ้าใครมีก็สามารถทักมาหรือส่งข้อความทางคลิปนี้ก็ได้ เอาล่ะ เราเข้ามาแล้ว เราก็จะอาจปิดเสียงนิดหน่อย เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนทุกคนในการดูคลิป เอาล่ะ Let's go โอ้ย รีเลียนิดหน่อย นี่แปลงร่างเลย ตัวแดงชามเลย ผมรู้สึกว่ามือถือผมเล่นไม่ได้นะ สำหรับผลเยติ ก็ต้องบอกไว้ตอนนี้เลยว่า มือถือตูเล่นไม่ได้จริงๆ ต้องขอโทษด้วย
What the dog doing?
เอาล่ะ เรามาสุ่มผลดีกว่าว่าเราจะได้อะไร ก็มาดูกันดีกว่า Let's go ได้ผลอะไร โอ้โห ได้เป็นสปิกิ ก็เป็นผลหนาม เอาล่ะ Let's go โอ้โห แปลงร่าง เปิดมาแปลงร่างแล้วได้เป็นแมมมอสไปก่อน ตอนนี้ขอหวังผลแดง โอ้โห ได้ผลบุดดา เย้
미션 실패.
เมื่อกี้นี้ก็เกือบเกิดข้อผิดพลาดจนทำให้มือถือเด้งออกจากเกมได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาแบบนี้ก็ควรระวังนิดหนึ่งกับการสุ่มผล เดี๋ยวกูได้เป็นนุกตาโร่ เอาละ เรามาสุ่มผลดีกว่า Let's go เอาละ แล้วก็เปิดกล่องเมื่อกี้นี่ เอาจริงๆ คือมันได้ยากมากกับการที่ได้อะไร คัมภีร์สีแดง ตอนนี้ก็ได้เป็นของชิ้นนี้แล้ว บรา เอาล่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็ขอคนละหนึ่งซับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย โอเค แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนดู บางทีเขาอาจจะสนใจก็ได้มั้งนะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็มาดูร้านค้าแล้วก็มีแค่นี้ไปละ บาย